สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ดูการปลูกผักไฮโดรโปนิกอีกแบบหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนที่ผมเคยปลูกนะครับ ผมก็จะปลูกแบบที่ผมเลือกเมล็ดพันธุ์ที่เขากระตุ้นในการเกิดมาแล้ว ที่เขาเคลือบมาแล้ว แต่คราวนี้รอบนี้ผม เอาแบบที่ยังไม่ได้กระตุ้นการงอกนะครับ แล้วก็มาทำใส่กระปุกแบบนี้ ใส่แบบนี้ อันนี้ข้างในนี่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับที่เกิดมาแล้ว ที่งอกมาแล้ว ผมใช้กระดาษทิชชู่นะครับเปียกน้ำชุ่มน้ำใส่กระปุกที่เป็นใสแบบนี้ แล้วก็เอาเมล็ดโรยลงไป แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้งอกแล้วผมกำลังจะเอาลงแปลงปลูก เนี่ยลงแปลงอนุบาลเนี่ย มาดูวิธีการทำ นี่ครับเมล็ดที่ มันงอกออกมาแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ ไอ้ที่ทุกคนเห็นนี่ ก็จะเป็นรากของเขานะครับเนี่ยที่ใส่นี่จะเป็นใบของเขาใบอ่อนของเขาคราวนี้ผมก็จะเอาตัวเนี้ยมา ลง อนุบาลอยู่ในบ่อ ปลูกแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ ส้อม หรืออะไรก็ได้ครับที่ทุกคนสะดวก เนี่ยครับแล้วก็มาใส่ ใน ฟองน้ำตัวนี้ อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้ว แล้วคราวนี้ก็ตัวนี้ก็จะเอาไปเก็บไว้ในที่มืดต่อไปนะครับเดี๋ยวพอเขางอกขึ้นมาสัก ใบสองใบนิดนึงก่อนแล้วเราค่อยมาออกแดดให้เขาสังเคราะห์แสงนะครับ